สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เอารถคันที่ หม้อน้ำรั่วที่แม่สอดเอาไปซ่อมนะวันนี้ถอดหัวมาแล้วนี่คันนี้เดี๋ยวผมจะไปรับคนขับ ที่ว่า ขับคันนี้เนาะ น่าจะไปจอดทิ้งไว้ก่อนที่อู่ครับ เขาว่าวันนี้น่าจะเสร็จ สรุปแล้วเป็นที่ปั๊มครับผมไม่ได้เป็นที่ท่อแตกหรือว่าหม้อน้ำรั่ว ตัวนี้มันจะเป็นปั๊มเพราะว่าคันที่ผมขับเนี่ย เปลี่ยนอาการเดียวกันเลยแบบรั่วซึมแบบเนี้ยเหมือนครบรอบอายุการใช้งานมันก็จะพังเลยทุกคน วันนี้ก็ได้เลิกแล้วเอาไปซ่อม งานยังไม่มีก็เลยเอารถไปซ่อมก่อนทุกคนเดี๋ยวไปรับ คนขับคันนี้ก่อน รับไอเฮียก่อน รถเยอะมากเลยทุกคน นี่ก็เอารถไอเฮียมานี่แหละขับไปรับไอเฮียเอง ทันป่ะ ไม่น่าจะทันนะผมว่า ไปเร็วทันอยู่ โอ้ยไอเฮีย อี เกือบชนตูดเขาเฮีย <laughs> อู่ใหม่ของ ซ่อมที่อู่หยงหมิงเนาะอู่ใหม่เขาอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าตรงไหนไอเฮียเขามี GPS อยู่เขานำหน้าไปดูนะ โอ้เขาหัวลากซิ่งอยู่เว้ย โอ้ซอดูผมเหยียบมันเหยียบไม่ทันเลยอ่ะ โหดเกิน โคตรโหดอ่ะ ดูไม่ยิ่งใหญ่เลยถอดหางออกแล้วทุกคนเหลือแต่หัวด้วนจุดๆอยู่ รถก็เยอะอยู่นะ แต่ก็ดีเพราะว่าเปิดตรงนี้ใหม่ใกล้กับร้านหน่อยไม่ต้องไปที่ระยองนี่ก็ต้องไปที่ระยองครับทุกคน ขับรถน้ำมันนี่อันตรายมากความรับผิดชอบสูงครับ รับผิดชอบทั้งงานทั้งไอ้สินค้าทั้ง รถเนาะ เอาอยู่เถินเหรอ อยู่ฝั่งนู้นเหรอ ค่าใช้จ่ายบางอย่างเราก็ต้องรับผิดชอบเองเหมือนกันนะทุกคน ค่าใช้จ่ายขับรถน้ำมันเนี่ยของบริษัทผมเนี่ยที่จะต้องรับผิดชอบก็จะมี ค่าป่ายางเนาะ ขับรถนี่เราต้องป่ายางเองเนาะแต่ว่า มันเป็นข้อตกลงระหว่าง เรากับพนักงานกับบริษัทเนาะ ผมต้องบอกว่า บางที่มันมีข้อตกลงที่แบบว่าเรารับได้เรารับไม่ได้เนาะ ทุกอย่างมันมีที่ไปที่มาครับที่ว่าเราต้องรับผิดชอบเองเนาะ บางคนอาจจะบอกว่า โอ้ยขับรถบริษัททำไมจะต้องป่าเองทำไมต้องรับผิดชอบเองเนาะก็คืออย่างนี้ ที่เขาให้ป่าเองรับผิดชอบเองอ่ะมันมีกรณีที่ว่าคนรถไปเอาแบบว่าไปซื้อ เขาเรียกว่าใบเสร็จ ป่ายางอ่ะบินป่ายางมาเนาะ ซื้อมาแล้วก็เอามาเบิกเงินอย่างเงี้ยยางไม่ได้รั่วจริงอย่างเงี้ย เขาก็เลยตัดปัญหาไงบางคนหัวหมออะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นกฎที่แบบว่าให้คนรถรับผิดชอบไปเลยคือ แต่เดือนนึงก็ไม่ค่อยรั่วหรอกบางคนก็รั่วบ่อยบางคนก็รั่วไม่บ่อยแล้วแต่ว่า ใครจะระวังเนาะบางทีนอนกลางทางก็ต้องตาดีๆนะ <laughs> ไม่ดีก็เสียตังค์อีก ที่เขาให้เรารับผิดชอบเองก็เพราะอย่างนี้ทุกคนมันมีคนที่แบบ เอาบินไปเอาบินจากร้านป่ายางเงี้ยไปซื้อบินเขาแล้วก็เผลอๆก็ซื้อบินมาแล้วก็เขียนเองอย่างเงี้ย แล้วก็มาเบิกเงี้ยเขาเลยตัดปัญหาให้รับผิดชอบเองไปเลย ก็คือไม่ต้องมายุ่งเบิกแบบว่าเบิกจริงเบิกไม่จริงอย่างเงี้ยมันมีหลายอย่างหลายรูปแบบเนาะเรา ทำงานอ่ะแล้วก็ ค่าทางด่วน แล้วก็ต้องจ่ายเองนะทุกคน ของผมเนาะแต่ที่อื่นที่ผมเคยมาก็เขาก็จ่ายให้เนาะแต่คือมันเป็นอย่างนี้ที่เขาให้จ่ายเองอ่ะไม่ใช่ว่าเขาผลักภาระให้เรานะ แต่บางทีคนใหม่ๆมาก็ไม่รู้เนาะว่าที่ทำไมเราต้องจ่ายเองเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยค่าเที่ยวอ่ะเขาให้อ่ะมันถูกใช่ไหม แล้วทีเนี้ย ทางด่วนอ่ะบางคน เบิกมั่งขึ้นมั่งเอาเก็บบินมาเบิกมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยเขาก็ตัดปัญหา บวกไปในค่านี้เลยบางทีบินหายมั่งเวลาเบิกตังค์อย่างเงี้ยแล้วฝ่ายการเงินเขาก็ให้เบิกไม่ได้เนาะว่า เอาอยู่นี่ไง เขาให้เบิกไม่ได้เนาะ พอทำเรื่องเบิกมันไม่มีบินไม่มีอะไรมันก็เบิกไม่ได้ เขาก็เลยตัดไปเลยว่า รวมค่าเที่ยวไปเลย แล้วเมื่อก่อนนี้มีค่าล้างรถนะแล้วทีนี้ เดือนหนึ่งให้ล้าง2 ครั้งแล้วเขาก็ตัดไปเหมือนกันค่าล้างรถเขาก็บวกไปในค่าเที่ยว ที่เราวิ่งงานไปเลยแล้วเราก็จะล้างเองหรือว่าจะจ้างล้างก็แล้วแต่ อันนี้ก็ บางทีก็ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเราก็ต้องเลือกบริษัทเนาะเหมือนที่ผมบอกอะว่าแบบว่ากฎแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันกฎระเบียบนี่ก็มานี่ครับ ยงหมิงใหม่ แล้วแต่ความชอบครับ นี่ เพิ่งอาบน้ำมาอย่างหล่อเลยแล้วแต่ความชอบทุกคน แล้วก็มี รถงานประเภทต่างประเทศอ่ะ มันก็มีแบบว่า เราต้องรับผิดชอบเองเนาะหลายอย่างของผมเนี่ย ของผมเนี่ยจะมีเงินเดือนค่าเที่ยวแล้วก็เป็นแบบเป็นระบบบริษัทไงแต่บางคนอยากไประบบเถ้าแก่มันก็จะอีกแบบหนึ่งคือต้องรับผิดชอบหมดเลยทั้งน้ำมันลูกค้าที่เอาไปอ่ะ ก็คือแบบบางทีเขาเหมาไปเลยไงสมมุติว่าเที่ยวเนี่ยของผมสมมุติของผม 3,000 แต่ของผมมีเงินเดือนไงแต่บางคนเขาไม่มีเงินเดือนไงเขาก็เหมาไปเลยเที่ยวเนี่ย 16,000 17,000 20,000ก็ว่ากันไปรวมน้ำมันถังที่เขาวิ่งด้วยไงคือเหมาเลทไปพร้อมอ่ะผมนึงบอกว่าเวลาใครจะขับรถอ่ะก็ต้องเช็คข้อมูลดีๆเนาะ ก็ต้องดูดีๆว่ากฎระเบียบมันเป็นยังไงมันเข้ากับเราไหมผมต้องบอกว่า อย่างผมอ่ะผมชอบเพราะว่ามันเป็นระบบระเบียบของบริษัทเนาะแต่บางคนชอบแบบว่ารับผิดชอบเอง ของผมเนี่ยน้ำมันลูกค้าเนี่ยเวลาเขาท็อปน้ำมันเนี่ยเขาดูปริมาณเนี่ยว่ามันขาดอ่ะของผมบริษัทเขารับผิดชอบนะแต่ก็ห้ามยุ่งของเขา แต่บางที่แต่ถ้าเกิดใครยุ่งอ่ะเขาก็รู้ว่าแหละเขาก็ไล่ออกเนาะบางที ถ้าเราไปยุ่งเขาเขาจับได้เขาก็ไล่ออกบางทีก็อาจจะดำเนินคดีก็ได้เนาะเพราะมันมีความผิดทางกฎหมาย แล้วก็บางที่อ่ะ น้ำมันของลูกค้าเนี่ยคือต้องรับผิดชอบเองถ้าเกิดว่าน้ำมันขาดเนี่ยเขาหักตังค์นะทุกคน บางคนมาขับรถต่างประเทศเนี่ยบางคนก็ได้เงินบางคนก็เป็นหนี้นะผมจะบอกให้บางคนมือใหม่ๆอ่ะเข้ามาในวงการอ่ะคิดว่าแบบว่าเอ้ยไม่เป็นอะไรเว้ยลองถ้าลองถูกที่อ่ะมันก็ดีทุกคนถ้าเกิดมันลองผิดที่เป็นหนี้นะบางคนเห็นเพื่อนมาแบบว่าโอ้ได้เยอะได้เยอะพอมาถึงตัวเองทำอะไรไม่เป็นเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย ต่อรองน้ำมันขาดก็ไม่ได้ไปเจรจากับไอ้คนรับก็ไม่เป็นเนี่ย มาก็โดน น้ำมันขาดเป็นหนี้กันเป็นแสนๆก็มีทุกคนบางคนมาทำงานเรามาทำงานเราก็ต้องการเอาเงินเนาะผมทำงานที่นี่คือถึงมันจะได้น้อยแต่คือว่ามันมั่นคงคือแบบว่าช่วงมีงานน้อยมันก็ลำบากหน่อยแต่ว่าช่วงที่มีงานมันก็โอเค รายได้มันไม่เยอะแต่ว่ามันได้จริงแต่บางที่รายได้เยอะรายจ่ายก็เยอะทุกคนของงานต่างประเทศอ่ะถ้าใครอยากจะลองอ่ะผมต้องบอกว่าศึกษาดีๆดูข้อมูลดีๆผมเห็นพี่ๆน้องๆหลายคนอ่ะ มาอยู่ด้วยกันหลายรุ่นหลายรุ่นแล้วเวลาพอเห็นเขาบอกได้เยอะได้เยอะตามตามเขาไปสุดท้ายก็แบบตกงานกันอะไรหางานใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เสียดายเนาะผมนึงทนเอาเพราะอะไรเพราะแบบว่าผมคิดว่าที่เนี่ยโอเคแล้วผมคิดว่า ดีแล้วดีสำหรับผมแล้วผมเลยไม่อยากจะเปลี่ยนไง ผมเปลี่ยนเพราะว่าเรามีภาระเราก็ต้องคิดให้มันรอบคอบเนาะก่อนที่เราจะย้ายงานหรือว่าอะไรอ่ะ มันลำบากมันทำให้เราแบบว่า เป็นผู้นำอ่ะถ้าเกิดว่าเราขาดรายได้ไปรายได้หลักมันอยู่ที่เราเนาะมันไม่ได้เราคนเดียวไงมันมีคนข้างหลังเราในครอบครัวเราก็ต้องคิดดีๆก่อนที่จะตัดสินใจเนาะ วันนี้ก็ยังไม่มีงานทุกคนพาไอเฮียรถมาซ่อม เดี๋ยวเฮียก็มาแล้วเนี่ย ผมก็เพิ่งรู้นะว่าเขาเปิดใหม่น่าจะเปิดนานแล้วเนี่ย ตอนแรกไปที่ระยองเนาะอู่ ซ่อมรถหยงหมิงเนี่ย เดี๋ยวซ้อไอเฮีย เอาช่างมาอยู่นี่เนี่ย อ๋อย้ายมานี่หมดเลย
อยู่ดีไง ต้นไม้
อันนี้ซ่อมจอดรถจอดไปแล้วเดี๋ยวต้องมาแวะหา
ไม่มี
พวกเก่าเลยครับ เฮ้ยถ่ายไปเดี๋ยวเขาทำอะไรอยู่เห็นอีก
เหี้ยเดี๋ยวรอเสา
เสียอยู่เปล่า
ไม่อยู่หางลูก ไหนอะ ได้ไหม คนเลยคนเลย
นี่เรามาลังเลยเรามาทลายแหล่งเลย
พุ่งไปเลย มาพุ่งชนไปเลย
เดี๋ยวว่าอีกขับรถเร็ว อย่าบีบแตรนะ
ไม่ได้
ทำไมดีดอย่างเงี้ยเนี่ยชี้ด้วยชี้ด้วย
ล้อเงาเลยอ่ะ
อุ้ย
ล้อหัวเงาเลยอ่ะโอ้
โอ้วาสนา โอ้
อันนี้อาสมมะเนี่ย
ลังรักลังรัก
เอาแล้วใครอยู่นู่นนะ
เจ๊ไง
เรามีอาสมเราไปนั่งอยู่นู่นทำไมเนี่ย
นายอันนี้ของส่วนรวมไงอันนั้นของสำนักเพลงไง ทำไมขยันอย่างนี้เนี่ย
ธรรมดาเนาะ
โอ้ยอยู่รีเจนไม่เคยโดนน้ำเลยอ่ะ
ฮะ
อยู่รีเจนไม่เคยโดนน้ำเลยอ่ะ โอ้ยธรรมดาว่ะ
หัวหน่อยแล้วมั้ง
ฮะ
เขาบอกหัวหน่อยแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
จะยาวล่อแน่
อยู่นู่นล้างรถทุกวันเลยเที่ยวเลยอ่ะ
เราที่
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเลย
<laughs> นี่ไม่ธรรมดานะทุกคน ดีนะ
ทำไม
อารมณ์ดีนะเนี่ยอยู่นี่ หน้าตาแจ่มใสนะ
ไม่เครียดไม่เครียดไง
ฝากน้องสักคนหนึ่งได้ไหม
ไม่เครียดไงอยู่นี่งานอะไรก็รับได้หมดไง
นี่
ไม่เหมือนอยู่นู่นน่ะต้องรอเขาอ่ะ
อันนี้นี่ออกมาแล้วก็ยิ่งใหญ่เงี้ย
ต้องรอเขาอย่างเงี้ยเขาไม่วิ่งเราถึงจะได้วิ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ฝากผมหน่อยได้ไหมเบอร์12กับ13เนี่ย
ไปดิไปไปจัดไป
12นะ
13นะ
ผมอยากขึ้น 12มาเที่ยวหาอ้ายนี่ละ
ไปไหนกันเนี่ย
มาเที่ยวหาพี่เขาหน่อยครับ ศิษย์เก่ากระทิงดุ มาอยู่นี่ยิ่งใหญ่แล้วครับ
พี่เดียไม่มาอยู่ไปไม่สายมา
โทรตามเลย ยังไม่กลับอีกเหรอ
ไปไหนยังมานะ
โอ้โห
เข้าเหรอ
รีบใจสัตว์ไม่ปิดประตูด้วย
โอ้ยฝุ่นมันก่อไว้คนไร
บ่นยิบหาย รถพังแล้วตองห้าพังแล้ว
เป็นไรอ่ะ
เครื่องน็อกเลย
หม้อน้ำพัง
ไอ้เอา
ไอ้อ่ะชอบไปดู
ปลาน้ำเหรอ
เอาอะไรเติมเอาอะไร
ปั๊ม
ปั๊มน้ำเหรอ
ไป ให้ผมเติมอ่ะ
กี่แสนแล้ว500,000
500,000มาลงมึงอ่ะ
ไปเนี่ย3-4 แสนกว่าแล้ว
ไอ้เอาหัวเชื้ออะไรให้ผมเติมอ่ะเครื่องมันแรง่จัดมันดันน้ำพุ่งเลยอ่ะ
นี ดูทุกคน
คันไหนเนี่ย
เอาห้า
ไม่มีงานเหรอพี่
ยังรอก่อน
นี่ครับนี้ค่ายวินเนอร์ครับ
ขึ้นเขาเอาแรงอ่ะ
ค่ายมาพังงาดอยู่นี่แล้วทุกคน
มันแรงงั้นนี้ไม่บรรยะบรรยังกลัวแต่เขาอ่ะเนี่ย
จงคนหนีไม่ออก
มาเที่ยวหาพี่น้อยคิดถึงพี่นะ
ไปโทรหาอยู่อยู่ร้านเปล่าวะ
ดีเจนไม่ค่อยมีงานเนาะ
มาถึงไปนั่นแก้ศูนย์มาเนี่ย
เจ๊เลยครับ
สวัสดีครับ <laughs> ขยันเนาะ
ทำไมมาเร็วจัง
เจ๊เอาอะไรให้กินอ่ะขยันยัง
ฮะ
ผมอยู่ตรงนี้เองเอารถมาซ่อม
ไม่ เพิ่งโทรเพิ่งโทรหัวแกนึกว่าอยู่ที่ร้าน
ผมจะถึงอยู่แล้วเลยโทรมา
เดี๋ยวพอดีโทรศัพท์ที่วางอยู่นู่น
ขยันว่ะ
พี่ขึ้นเขาปาก9969หนีไม่พ้นอ่ะ
จริงอ่ะ
นี่
คุยเลยอ่ะเพราะว่าหัวเชื้อมันแรงใช่ไหม
แรงกับปั๊มพังเลยอ่ะ
ดีจริงว่ะ
ตอนไม่เติมไม่พังอ่ะตอนเติมแล้วพังเลยอ่ะ
อย่าลืมนะเบอร์13กับเบอร์12นะฝากให้หน่อย
ได้
ถ้าไม่ได้เบอร์12ผมไม่มาขับ
เบอร์13มันซีเนีย
ไปขับเก็บเมียเลย
นี่
เก็บเมียเลย
แข็งนะเจ๊นะไอ้นี่แน่นอนนะธรรมดานะ
กินเมียเลย
เอาอะไรกินเนี่ย
กินนมทุกวันน่ะ
แข็งแรงนะ
เออ
โอ้
กินนมทุกวันน่ะ
ยังไม่เลิกนมอีกเลยเนี่ย
เออดู หน้าตาแจ่มใสว่ากินนมเลยเนี่ย
แน่นอนจริง ดีดว่ะโดนแดดก็ทนแดดว่ะรุ่นนี้
ใช่ไหม นี่รุ่นไหนเนี่ยเขาเรียก
ไม่นั่งเศร้าเหมือนปีที่แล้วเลยว่ะ
ยังมีอยู่นะ วิดีโอเก่ายังมีอยู่นะ ยังเก็บไว้ในเมมอยู่นะ
อีกแล้ว
โอ้ถ้าไม่ได้อยู่นี่นี่ไอ้นี่ ไม่พังงานเงี้ยเนี่ย
แย่ ไปขับรถดินจริงไง
เนี่ยจะยาวจะรอเพราะขับรถดินนี่แหละ
โกหกเขาอ่ะ
ว่าก็เจอกิ่ง
กี่เที่ยวแล้วเนี่ย
3
โอ้โห
จะขึ้นเที่ยว4แล้วเนี่ย
นั่นน่ะ เรายังไม่ได้ไปเที่ยวเลย
โอ้ไปโดนใบสั่งอยู่นางรอง80อะ
โอ้
อะไรเซ็นเซอร์ตรงไหนวะ
อะไร80
ก็ทางไง
กรมทางหลวงอ่ะ
ไม่ทางตรงที่มัน
กล้องข้างบน
กล้องทางอ่ะ
ขวามือ
มันจะมีอยู่
ก่อนขึ้นเนินน่ะ
ลงเนินดิ
ตรงเนื้อน่ะมันจะมีอยู่ดำมืดๆอ่ะ
เนี่ย ช่วงยาวๆลงอ่ะ
นั่นแหละโดน
มืดๆขวามือมันจะ
นางรอง
มันมืดมันจะเห็นแป๊บแป๊บแป๊บอยู่อ่ะมีแฟลชอ่ะ
เนี่ยไปสั่งมาโดนมาจะไปจ่ายไหนก็ได้มั้งเนาะ
แข็งจริงนะ
ก็สแกนจ่ายไปดิ
ไม่มีมันไม่มีสแกนเป็นใบนั่นมาให้เลยอ่ะ ว่าให้เราไปรายงานตัว
อ้าวได้หมดแล้วดิ
ยังไม่ใช่ว่าให้เราไปติดต่อว่า
ไม่ให้โทรไปแล้วจะได้จ่ายตังค์ไง
เราจะได้จ่ายตังค์เขาไง
เนี่ยอันนี้มันเกียร์ออโต้เหรอพี่
เนี่ยไม่ใช่ขาแล้วว่ะ
นี่ออโต้นะทุกคนนี่อยู่ดี มีแต่รถใหม่ๆนะ
เท้าหน่อยนะหน้ารถอ่ะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น เดี๋ยวรอบพอ
ฮะ
อันนี้รถประจำตำแหน่งครับ ถ้าใครเห็นก็ตีได้เลยนะครับ <laughs> โอ้ สุดจริงอะออโต้ทุกคน
นี่ดำแล้วใช่ไหม นี่ดำแล้วใช่ไหม
เอา อันนี้มันถุงลมแล้วพี่มนิดแหนบนี่ถุงลม อะไรนะพี่ อ๋ออันนี้ ไหน ไหน ยางไหน ทำไมอ่ะ
รีวิวให้
เช็ดน้ำยาไว้เหรอ
ไม่ได้เช็ดเลย
โถ่ ยาไม่ได้เอาอะไรมาสักอย่าง เฮ้ยผมยังไม่เอาสติ๊กเกอร์ให้พี่เลยนี่หว่า
ว่าจะขอติ๊กเกอร์ลืมเลย
โอ้สติ๊กเกอร์ไม่ได้เอามาเฮ้ย โอ้เอ้ยเดี๋ยวเอามาให้
กลับไปเอาเลยกลับไปเอาเลย
ไอเฮียเดเซียน
ไปรับที่บ้านเหรอ
ผมเนี่ยไปที่ลาน
เอาเลย
มันเอารถไปทิ้งก็ยงหมิงเนี่ยพี่ยงหมิงเขาย้ายมานี่แล้วนะ
นี่ไง เห็นก็ว่ามันอยู่ระยองเลยอยู่
เนี่ยเขาย้ายมานี่แล้ว
แหลมเนี่ย
นี่นะถ้าใครอยากจะขับต่างประเทศนี้ติดต่อพี่เขาได้ครับเนี่ย
จัดไปครับ
มันไม่ใช่โคราชแล้วนะ
เก่งกาจนะครับเก่งกาจผมชื่อเก่งกาจ
<laughs> ไปแอบอ้างเขาอีก
ผมชื่อเก่งกาจนะครับ
<laughs> แอบอ้างลูกพี่อีกกูเราเป็นลูกน้องก่อนนะ
ติดต่อเลยนะครับ หน่วยประชาสัมพันธ์และจัดหาบุคลากร
รถใหม่ๆก็น่าขับเงี้ยเนาะ รถเยอะเลยทุกคน ว่างๆก็แวะมาเที่ยวกับพี่เขา นี่อาสม
ไหนนะ
ซอซื้อรถให้เฮียขับเลยซอ เฮียอยากขับอยู่ดีครับ
หางยิงมันก็โอเคแล้วอยู่ดี
เนี่ยนะ มันนิ่มไหม
หางมันนิ่มมันก็ไม่นิ่มมันแรงมันก็ไม่เท่าไอ้วอลโว่หรอกเรื่องความนิ่ม
ลูกมันใหญ่เนาะ
มันเป็นถุงลมยกหรือมันเป็นถุงลมอะไรพี่
ถุงลมยกล้อ
เนี่ยต้องใส่เงี้ยเฮียบอกแล้ว ของเรามันเป็นมอเตอร์มันถึงพังบ่อย ถ้ามันใส่เป็นลมอ่ะใช้ลมใช้งานเนี่ยเห็นไหมเขายังทำได้เลยอยู่ดีอ่ะ
เดี๋ยวถุงลมมันรั่วแล้วเดี๋ยวไอ้เอาเข็มเจาะ
เฮ้ยอยู่นี่จอดไม่ได้
เฮ้ยไม่เสียตังค์ให้ด้วย
<laughs> อันนี้เผาเดียวเนาะ
เอาเดียวไง
ของแท้จริงเหรอ
ไอ้เอาเข็มเจาะแล้วเนี่ย
ไม่มีดิฟล็อกไม่มีอะไรเหมือนวอลโว่อย่างเดียว
โอ้ ต้องใช้อีกเหรอ
โอ้น้ำหนัก
ระดับปรมาจารย์แล้ว
ผมขับมาผมยังไม่เคยใช้ดิฟล็อกเลย
นี
ขึ้นรถโขนลองดูดิข่นาดสแกนเนียงใช้เลย ไม่ใช้ก็เรียบร้อยอ่ะ
ลืมเอาสติ๊กเกอร์มาให้อ้ายไม่คิดว่าจะเข้ามาหาอ้ายเนี่ยโอ้
ก็ไอโทรหาอยู่เมื่อเช้าเนี่ยมันเป็นตะกิดตะกิดยังไงไม่รู้
นี่ตะหงิดด้วยอ่ะ
จริงๆไอโทรหาได้วิ่งงานเปล่าวะ เมื่อเช้าไปเช็คบิวมา
ทำอะไรเปลี่ยนยางอ่ะ
ให้มันแก้เนี่ยทีนี้ไปเจอ
อ๋อแล้วหายยังที่ว่าไปตั้งศูนย์มา
ยังเลย แล้วเลี้ยวมันดังมันไม่รู้มันเกี่ยวอะไรมันไปเจอไอ้นั่นอีกทีนี้ ฝาไอ้ตัวล็อกขาเบรก
ไปตั้งศูนย์มาเหรอ
เขาเปลี่ยนยางแล้วให้ไปตั้งศูนย์ไง
อ๋อ
เราไม่รู้ว่ารถมัน กินยางแล้วมันพอไปตั้งแล้วมันเพี้ยนไง
อืม
รถเพิ่ง30,000 กิโลเอง
ดีไหมอยู่นี่
ฮะ
ดีไหมอยู่นี่
ถามว่าดีไหมมันก็
ได้นะ
คน
ดีกว่ารีเจนเนาะมีงานเนาะ
มันมีงานไง
อืมเพราะพี่อยู่นู่นก็วิ่งงานพีทีเขาไม่ได้นะ
ก็ใช่ไงเรามันเครียดไงทีนี้
อืม มันก็เท่ากับ ก็หางไฮเหมือนกันแหละเนาะแค่ตรงนี้เปลี่ยนเป็นซุ้มตรงนี้
ของผมยังสั่นนิดหน่อยเลยมันไม่หาย100%หรอก
ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ตั้งศูนย์น่ะ ที่
อืม
โอ้ยนี่มันยังลั่นอยู่เลยเวลารถหนักเลี้ยวปังปังมันบูดอ่ะ
มันสั่นน่ะ
มัน ลั่นปกติ
ฮะ
ถ้ามันไม่ลั่นนะมันผิดปกติ
ไม่มันรถ
แล้วโบกี้มันก็ลั่นนะดิ
มันไปลองไงตัวลองไง
อืม
ล้อหน้ามันลั่นเหรอ
เออ
นี่เฮียไม่แต่งตัวหล่ออย่างเราเนี่ย
อุ้ยมีเสื้อผ้าใส่
โอ้โห
หมดแล้ว
ซ้อเลยโอ้แต่งตัวอย่างเต็มยศเลยอ่ะโอ้ไม่ธรรมดาไอ้เฮียเนี่ย
ไป 3-4 รอบแล้วเนี่ย
เหลือแค่ชุดเดียวเลยล่ะ
แห้งยังอ่ะผ้า
นั่นไงอยู่หน้ารถไง
อบมาเปล่า
อืม
นี่ซักอบด้วย ไม่เคยเห็นไอ้ขยันขนาดนี้โดนตัวไหน ถอนถอนถอน ฮะ ว่า อะไรอ่ะ
ไอ้ผู้
ก็ห้ามต่อเนี่ยไอ้
ฮะ
ผิดกฎหมายเนี่ยต่อไฟอย่างเงี้ยเนี่ย
เขาต่อไว้อ่ะ
ไม้ขนส่งนะ
<laughs> ไอเฮียตัดทิ้งมาแล้วนะ เขาห้ามต่อเติมนะ
เขาต่อไว้ว่าจะตัดออกอยู่เนี่ย ไฟอะไรไม่รู้
ตอนอยู่คันเก่าก็จะใส่ ตอนอยู่ขับคันไม่มีไฟก็จะใส่ตอนขับคันที่มีไฟก็จะใส่
อืม ขยันจริงอ่ะเนี่ย
ไม่แล้วใส่เฉพาะรถที่จำเป็นไง ไม่ได้ใส่แบบเต็มไง
เต็มต้องเต็ม
อืม
เต็มไม่ไหวหรอก
เปิดคอนเสิร์ตไปเลย
แล้วทำไมดึงหางไว้แล้วทำไมมันยาวจังอ่ะ
ตัวไหน
สลักอ่ะ
นี่เหรอ
เออมันออกมายาวจัง
เขาต่อ
เขา
ไม่ต้อง
มันเป็นอย่างนี้เหรอ
วนวนวนอย่างนี้
เขาต่อมา
เออ
ผมว่าน็อตอ่ะ
นี่มันต่อมาอยู่นี่
เออ
น็อตเขาต่อมา
เออเขาต่อมายาวอย่างนี้ดีเหมือนกันเนาะ
ดีไงแล้วสลักเราไม่ต้องไปมุดไปไง
อ๋อดึงอ๋อดีว่ะเขาทำดีว่ะ เอออยู่ดีดีสมชื่อจริงเว้ย
สมชื่อไง
เขาต่อมา
อยู่ดีกินดี
อืม เหมือนกับแบบว่ามันปรับปรุงมาแล้วเนาะ
ดูอะไรโชว์เต็มไปหมด
นี่ถังสำรองมีแล้วน่าขับอยู่นะ
ถามว่าโอเคไหมก็โอเคอะ
มีแต่รถใหม่ๆอ่ะ ไม่โอเคก็ต้องโอเคอ่ะไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะ
ไหนไม่ได้แล้วอายุ
<laughs> เขาจะตีเอาอ่ะ
ขนาดนี้แล้วไปได้ไง
<laughs> เหยียบไป เท่าไหร่แล้วเนี่ยปีนี้เนี่ยกี่ขวบแล้ว
5แล้วอ่ะ
เฮ้ย45เอง
ตอนนี้เข้าเกณฑ์อยู่
เออยังไม่รุ่นอยู่
จริงอ่ะ
เออ มะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมันนะ
จริงอ่ะ จริงอ่ะ
<laughs> แน่นอนเออ
อย่าห้าวนะห้าวโดนโบ๊ะนะ
เสี้ยนนี่นะ ไอ้ไม่เคยขยันขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้อยู่กับเจ๊นี่ขยันนี่นะ พาเจ๊ไปถอนตอบ้างยัง
ไม่โกรธดิ ไม่โกรธเนี่ย
<laughs> เจ๊บอกชอบมากเลยเว้ยโกน
ไม่โกรธสแกนเนียไปถอนน่ะ
เออ
เราไม่ได้เรานึกว่าเราใส่ออโต้ไว้
แน่นอน อืม
เจได้เราใส่ manual ไว้
อืม
เรียบร้อยดิ
หลอนน่ะ
หูแล้วเราก็ตื่นด้วยไหมเราก็ยังไม่ชินเท่าไหร่ไง
อืม อืม
เดี๋ยวเอาเกียร์ตัวเกียร์ไปประมาณ 3-4 ต่อ
อืม
เดี๋ยวดีไปถอนเดี๋ยวเนินเล็กๆช่วงเราสับเกียร์ไงสับเกียร์หนีอ่ะ รถมันหยุดเลยอ่ะ
อืม มันดันขึ้นไหมเวลาหยุดแล้วมันขึ้นไหม
ฮะ
เวลาคาเนินแล้วเราส่งขึ้นได้ไหมหรือว่าต้องถอยตั้งลำ
ไม่แบบว่ามันเป็นเนินเล็กๆไงเนินแบบว่าพอเราจะสับ2สับ 3เนี่ย
อ๋อ อืม อืม
มันหยุดเลยอ่ะ ถ้าเนินสูงๆพี่ไม่สับพี่ปล่อยมันไปงั้นอ่ะ
อืม
เพราะว่าเรากลัวเราเอาเกียร์ไม่ทันไง
เดี๋ยวออโต้ไปเลย
ไม่ใช่คันนี้ยังไม่ไป
ไม่ก็พูดถึงขับออโต้ไปเลยไม่ต้องไปใส่ manual
ถ้านี่ไปก็ออโต้บ้าง manual บ้างเลย กันมันสับหนี
อืม
สับหนีเกียร์กำลัง
อย่างจริงนะ นี่แหละครับทุกคนแวะมาเที่ยวเล่นกับพี่เขาพี่เขาเคยอยู่รีเจนต์มาก่อนก็เลยมาแวะเที่ยวหากันครับ